อ่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะเปิดเลย
กวาดมากนี่
เปิดเลย
เดี๋ยวไอ้กูทำใจก่อนเลย
<laughs> เปิดเลย
เอาเพชรติฟันเนี่ย
กูทำใจก่อน
เราทุกคนต่าง สงสัยนะฮะว่ากิจกรรมนี้มันเปิดแล้วคุ้มไหมวันนี้ทุกท่านไม่ต้องไปลองฮะเราลองให้แล้วไม่ใช่เราดิตาจูเนียร์ลองให้แล้ว อ่ะ
เดี๋ยว กูนั่งกูคิด ยืนคิด
<laughs> อันอันอันนี้คือทำอะไรทำใจ
อืม
พร้อมแล้วกดเลย อันอันวันดี YouTube เร็วจะได้ออก YouTube แล้วโบก
ฮะ
จะจะได้ออก YouTube แล้ว
เย
สวัสดี YouTube หน่อย
่
เราเราพูดว่าแม่ครับผมได้ออก
สวัสดี YouTube
YouTube แล้ว
<laughs> เออคุณคุณว่ะ เอ๊ะมันคุณคุณนะ
อันอันคิดว่าไอ้ สามสิบห้าครั้งเนี่ย คิดว่ามันจะได้อะไรมาแล้วเราลองเอามาตีอีกทีหนึ่งว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า
เฮ้ยเราอาจจะได้
เนี่ยเพชรสี่สี่ skin นี่ก็คุ้มแล้วเนี่ย
เฮ้ยรู้แล้วเราอาจจะได้ก็ได้นะอาจจะได้
อากาลิอาริ
เอฟเฟกต์จัม
ไคตะ
ไม่คือไอ้ที่เห็นในเนี้ยคือมันเป็นการ์ดเฉยๆมันไม่ใช่
โบ้ไง
skin ที่เราจะได้
แซมหน่อย
มาเลยเราต้อง
กดแล้วนะ
กดกดเลยกดเลยกดเลยเลย
กดเลย
โปรดเลือก อย่าวางอ้าวไม่ได้ลากเลย
เลือกวาง
กด
กดอันขวา
ขวา ยืนยัน ได้ไข่อ่ะฮะ
ได้ออฟ
ออฟ
เอ่อ
แล้วก็จั่วอีก
ข้างหน้า อ่าจัวอีก
ว่าต่อ
กดไม่ไม่ต้องแสดงข้อความนั้นอีกก็ได้
ขวาอีก โอเค
ออฟ อ่า โอ
ขวาอีก
ออฟ
<laughs> อ๋อ
โอ้โอ้
ฮะ
ได้
ฮะ
ได้อากาลิรัวๆเลย
โอ้
ไม่เอาเบ็ดด้านซ้ายวางด้านซ้ายเอ้า
โอ้
ซ้าย
ออฟออฟออฟเอาออฟดีกว่าเหรียญไม่ต้องหรอก
เหรียญมันเอาไว้แลกโคม่ากับปก
โอ้ ออฟ
อันนี้ขอพูด
ออฟ
เดี๋ยวนะถ้าจะเอาถ้าจะถ้าจะแชมเปี้ยนชิพมันต้องมันต้องให้ได้ครบสี่ช่องใช่ไหมให้ครบ
จริงๆว่า
ใช่
ช่องทุกช่อง มันก็ต้องวางทุกช่องอะดิ
ใช่ ใช่
คือตอนคือตอนเนี้ยมันแบบอ๋อ
คือถ้าถ้าได้ถุงอะมันมันจะคุ้มกว่า
มันได้ออฟอย่างเดียวเลย
แต่แต่ออฟมันก็อยู่ในระดับกลางๆอะ
คือมอง
อ๋อคือถ้าเกิด เราจะได้ skin ที่เราต้องการคือเราต้องวาง อีก สี่ไอ สี่มุมนี้เพื่อที่จะได้ skin ตรงกลางให้เราเลือกไว้ใช่ไหม
ขวาบน
ขวาบนขวาบน เออ
ใช่ตะไวครบ
ต้องต้องเอาให้
ตะไวครบ
อ๋อ
ครบ
ยอมเอาโทเค็น
เออ
เพื่อเอา skin
เห็นนะ
เออ
แล้ว
เราไขอันนี้
เอาเอา
อ๋อกู get ละ get ละ
เอ้ยเดี๋ยวระบบมันระบบมันโกงมะเนี่ยทำไมไม่ออกล่างอ่ะ
ล่างมันเป็นถุงแจ็คพอตเลยดิ โคตรเหี้ยเลยวะ
โอ้
เอาไขอันใหม่
คือรู้สึกว่าอะไรไหมตอนเนี้ย
ตอนตอนแรกมีกี่ อาร์ พี นะ
ตอนแรกแปดพันตอนนี้เหลือหกพันแล้ว
แปดพัน
โอเคโอเคอ่าอ่าทุกทุกคนที่ดูอยู่นะครับตอนแรกแปดพันนะฮะตอน
ร้อยเก้าห้าคูณสามห้าเท่าไหร่
ร้อยเก้าห้าคูณสามห้า
เออ
เช็คเล็ก ร้อยเก้าห้าคูณ
เพราะว่ากูได้แปดพันสองมั้งหรือเปล่าวะ
ห้า แป๊บนึงนะ ร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้าคูณเท่าไหร่สามห้า
คูณสามห้าใช่ใช่
หกพันแปด
หกพันแปด
กูได้มาแปดพัน อาร์ พี ใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็ครบสามห้าไป โอเคโอเคกูการันตี
อาคาน่า
อือหือ
ไข่เหมือนเดิม กูว่ารวยไข่ไอ้เหี้ย โอ้ อาร์ พี หมดเลย เศร้าจัง ที่นี่
อืม เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คือตอน
กูว่าไอแอนข้างล่างนี่ยากกว่าการันตีสามห้าอีกไอ้สัส
คือ เราเราว่าอะไรไหมเราว่ามันมันเริ่มไม่คุ้มเลยนะต่อไปไม่คุ้มเลยนะแบบ
ไม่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 
ไม่จุดประสงค์เราคือเอาตัวทอง
คือจุดจุดประสงค์คือเราเอาตัวทองเลย
อันนี้เหมือนของระหว่างทาง เออเอาไข่รัวๆตอนนั้นไอ้บอส ไอ้คลิปวันนั้นอ่ะมัน มันกี่ไข่กี่อันวะ
ร้อยป่ะร้อยอันป่ะ
เออแล้วหลอมวิญญาณอ่ะ
ถึงเหรอวะกูต้องไปดูก่อน
ลองลองเทียบกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้กับหลอมวิญญาณดูอะ ว่ามันจะเป็นยังไง
ได้ออฟมาเยอะมาก
ไข่ ไม่มันต้องเอาไปเทียบกับหลายๆอย่างเลย
ออฟออฟโคตรเยอะ
เออไปเทียบอันหลังอะหลอมวิญญาณน่าจะแบบทุกคนบอกว่าคุ้มสุดเลยนะ เอาแต่แปดแปดโทเค็น
อ้าว แต่อยู่ในแมวแปดแปดของกิน
โอ้
เออว่ะกูกูเบอร์อะไรไอ้เหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์
กดเพลินเกิน
เปิดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แปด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 
มันจะไม่ได้มันจะไม่ได้
มันมันมันคือมัน
เฮ้ย
อีเวอร์ลีนกับไคซาจริงดิ
คืออะไรเนี่ย
ยิมลีนะใครสามไม่ออกจริงดิ
เดี๋ยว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 
มันไคซาออกรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอไคซาออกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ได้
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอันล่างกี่เปอร์เซ็นต์
เอ้ยแต่เมื่อแต่เมื่อกี้ตอนเราสุ่มได้ไคซารอบหนึ่งไม่ใช่เหรอมันจำได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใครสามไม่ออกใครสายอยู่แถวล่างแถวเดียว
ไคซาแบบไม่เพ
ไอ้สารธรรมดานะ
แบบไม่เพสตีอะ
เออ
คือตอนตอนนี้เราอยากจะร้องไห้แล้วตอนนี้ถ้าเป็นเราเนี่ยโลร้องไห้
แสนเสียเสียแปดพันไปเลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่เคนตะมันมันมันยังไม่นี่มันต้องไปดูโดยรวมอีกทีหนึ่ง
ฉันมาเพื่อเอาไข่สัตว์
สามห้าทีอะเนี่ย
โอ้แปดพัน
เอาเนี่ย
มาเร็วกดใส่ดิผ้าหยอกไอ้เหี้ย
<laughs>
สัตว์
เพื่อเพื่อโชคชะตา
เฮ้ย เราต้องเอฟเทคเอฟเทค
กดแล้วกดแล้ว
แต่ก็เหี้ยแล้ว
มี Zero Horizon มี
กดมา
Zero Horizon Zero นี่ด้วย
อู้ได้แล้ว
โอ้แคบแคบไอ้เหี้ยแคบ แคบ
ยัง
ลงเฟซ
โอเค
เฮ้ย เดี๋ยว
โอเคจากตอนแรกมีแปดพันกว่า อาร์ พี ตอนนี้เหลือพันสี่
เหลือพันสี่
แล้วเรายังเหลือ อาร์ พี อีกพันสี่จะเอาไปทำอะไรหรือเก็บ
อ๋อ เอาไปซื้อเพจกาดิโอ
เก็บเก็บ
เก็บก่อน เก็บเก็บไหมตาจูเนียร์หรือ
อืม
หรือ
เดี๋ยวนะ
จะเอาแอด
เราว่าเก็บเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ดีกว่า
โอ้แอดอย่าหวังเลย
เก็บเก็บดีกว่าเก็บดีกว่า
แอดแอดนี่คืออะไรอ่ะ
โอ โอเคได้ skin มาแล้วต่อไปก็ออฟ
ไข่
ถึงเวลาสุ่มออฟ
ได้มายี่สิบโอ้ได้โทเค็นเจ็ดร้อย
อ่า
โทเค็นเจ็ดร้อย
ยี่สิบ
โทเค็นอย่างเยอะ
เอาโทเค็นไปแลกออฟเอาโทเค็นไปแลกออฟ
สามสิบสอง เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน สามสอง
โอ้ย
สามสองไอออฟหนึ่งใบมันเท่าไหร่
คือเป็น
สามสองโอ้เยอะกว่าไอ้เหี้ยนี่อีก
โอ้
โอ้ คือเราคือเราเสียแบบ
ดูดิ คุ้มอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่
เหมือนได้ของแถมอะไอ้ไอ้ไข่สาทองอะความรู้สึก
ใช่ มันอยู่ที่โชคเลยมั้ง อ่ะลอง
โชคชะตา
เจ็ดร้อยอะ
เจ็ดร้อย
นี่ไง Little Legend นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่
คือเรา คือเราเสียออฟ
มีถุงให้แลกไหมลองดูรวม
ไม่มี
เออไม่มีไม่มี
ไม่มี
ๆเอ้ยเดี๋ยวตาจูเนียร์เพิ่งได้โอมาให้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวออฟ
เออ
เอากรอบ
เอากรอบดีไหมเนี่ย
เอากรอบเอากรอบก็ได้มั้ง
กรอบ กรอบ
กรอบกรอบไป
เอ้ยเขาเอากรอบเพจดิเอากรอบเพจไปเลย
แต่ไม่ได้เคส
แต่ skin skin พวกนี้มันมันไม่ limited ใช่ไหมมันแค่แบบไอ้นี่ทั่วไปอยู่ดีแต่แต่แต่กรอบนี่แหละ
ถ้ากรอบกรอบอะ limited ใช่
เอากรอบเลย
เออไอไอไอ
นั่นน่ะนั่น
กูอยากได้ไอคอนว่ะ
นั่น เออไอตัวก็ได้ก็ได้ไง
ก็ก็ไอคอนได้ไอคอนพร้อมกรอบไงไอข้างบนมันได้โคม่าไอคอน
ก็ได้ เออ คือโคม่าไอคอนจะแบบมันโคไอไอคอนจะมีกรอบอยู่ไง
อ่า
ส่วนที่เอากรอบไปเฉยก็จะได้โคม่าเออไม่ใช่ไม่ใช่ได้ได้ไอคอนได้ไอคอน
ใช่
โอ้อยากได้ดิว่ะ
ได้
ไม่อันนั้นมันโคม่า
แคทโยเปีย
แต่มาได้ไอคอน
เอออันโคม่าแล้วก็ได้ไอคอนกรอบมาไง
เพื่อไอคอน
แต่ถ้าถ้าจะเอาแต่ถ้าจะเอากรอบ
เพื่อไอคอนอันเดียว
ถ้าเราจะเอากรอบ
ลงทุน
เอา
เราก็ได้
ลงทุน
เพื่อไอคอนเดียว
ถ้า
ไอคอน
ถ้าจะเอาไอไอคอนไปแลกออฟดีกว่าไหม
เออ เอาเอาไปว่ากูเปิดก่อนอ่ะ
อ่า
จัด
เปิดได้เลย
โอ้โหควย
เดี๋ยวมัน
เดมอน
เด
อุ้ยไอ
ไว
มอนไว
วี
โอ้โห
โอ
โอ้โห้แย่เม็ด
ไบโอฟอก
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยเข้ามาดูแกดิโอ
คอมเมโดกาลิโอ
เฮ้ยอันนี้โอเค
อินเฟอร์นอลไออันนี้เท่อยู่อันนี้เท่อยู่
เฮ้ยอันนี้โอเคอันนี้อันนี้เท่อยู่เท่อยู่ โอ้
กากา
โอ้โห
โห
เจมเจมเหรออันสอง
เฮ้ย
กอง
โอ้โหเจมสโตน
สวย
เจอโตนะ
ยัน
เจมเซียน
ได้อะไร โอ้โห
อุ้ย
สกินนั้น
สกิน
อาคาริ
สกิน
อุ้ยอันนี้
คาสลี
เอ้ยอัน
ใช้ได้
เฮ้ยจำ
นี้สวยอันนี้สวย
จำได้คาริไอตัว
อือฮึ
พยาบาลปรับใหม่ไม่ใช่เหรอวะปรับไม่ใช่เอฟเฟกต์ใหม่
ใช่ โอ้
เออ
เฮ้ย
อืม
กูอยากได้เหี้ย
ยอันนี้ตะกี้เนี่ยอยากได้
เจไดเจไดเจไดว่ะ
เฮทันเตอร์อาคาริ
โอ้โหย
โอ้โห skin หาไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
โอ้ทำไมไม่เดี๋ยวอันกูมีแล้วเนี่ย
โอสุลต่าน
สุด สุดตาน
สุลต่าน
โอ้โหไอ้เหี้ย
วอร์เดน
อะไรเนี่ย
ทำไมทำไมไม่ epic เลย
ติดที่ทำไม
โอ้โห
วอร์เดน
โอ้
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 โอ้โหสามไอ
โอ
ม้ีแล้วยัง
สัตว์
ดีแล้ว
เฮ้ย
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 อุ้ย
แจ็คพอตอยู่โอ้ได้นาด้วย
ได้ โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บเก็บไว้เปิดเก็บไว้เปิด
เก็บเก็บไว้ก่อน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 
เก็บไว้ก่อน
โอชิตารัตอันนี้
เฮ้ย
เออ
อันใหม่
อันนี้อันนี้ใช้ได้อยู่
ลี ลี
อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้
อุ้ยอันนี้
เฮ้ยเอ้ย
นี่เท่
ใช้ได้
เอ้ยอันนี้
อา
เท่
ใช้ได้อัน
รอนวะ
เท่
นี้ใช้ได้
เท่อยู่
เฮ้ย
โอดาเลีย
โอ้โห
เออด่า
สกูได้แล้ว
โอ้โห
อุ้ยสโตน
เกม
เกม
เจ็ม
เออ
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 โอ้โหโคตรเหี้ยเลยวะ
โอ้โห
โอ้
โอ้ยอันนั้นไม่โคตรเน่า
skin
epic น้อยสัตว์อ่ะ
โอ้โหเอ้ยอันอันนี้เฉยๆอันนี้มัน
โอ้โห เอ้ย เอฟเฟกต์เท
โหแล้วเลยมึง
ปิดปิดทหาร
โอ้โหเอ้ยอันอัน
โอ้
โอเค
อันอันนี้ใช้ได้อยู่นะ
เอ้ยเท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 
โอ้โห
กู
โอ้
โอ้โ
มีแล้ว
โหเอ็ดออฟ
สัตว์
หตัวอะไร
สไปเดีย
โอ้นี่กูว่ามีแล้วควย
โอ้โห skin legend
โอ้
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
อืม
เอ้
โปโลไร
โปโล
ยแต่แต่
เดอร์
โปโลโปโล
แต่ล่างมันคิดว่าคีโปโล
อุ้ย อันนี้สวย
เฮ้ยอันนี้สวยสวยสวย
เฮ้ย หมานี้
คาตาน่า
เนี่ย
ลีเจนเดอรี่ว่ะ
skin โคตรสวย
เอ้
เออคอกีคีคีเอิร์ฟ
ยโซธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหรียญเหรียญเหรียญ
เหรียญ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 เอาเอาเอาออฟอีกออฟอีกออฟอีก
เฮ้ยเราเรือเราเรือทุง
กู ทำไมกูอยากได้ไอคอนงูอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไอคอนกันได้แล้วค่อยเอาออฟกันเลยนะ
เอาเอาเอาไอคอนก็ได้เอาไอคอนก็ได้แล้วค่อยเอาออฟก็ได้ถ้าถ้าอยากได้
เดี๋ยวกูดูก่อน
คือเฮ้ยเฮ้ยถามหน่อย
เอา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 แต่เอาแล้วแล้วแต่ใจตาจูเนียร์แล้วตอนเนี้ย
อันนี้สามร้อยก็จะเหลือเท่าไหร่
เฮ้ยเราสามารถ
สามร้อยก็เหลือสองร้อย
สี่ร้อย
เอ้ยเหลือสี่ร้อยเออเหลือ
สี่ร้อยเหรอ
เฮ้ยจูเนียร์
สี่ร้อย
สี่ร้อยได้สองอันพอดี
จูเนียร์เรา
สี่ร้อยได้สองกันพอดี
เฮ้ยเราเราเราจะไม่ส่งออฟก็ได้นะเราจะเราไม่เอาออฟก็ได้นะเออ
ไปจัดไป
เอาแค่กรอบอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องเอาออฟ
อ่ะ
ปึ๊บ
เอาไอคอน
เอาพอไอคอน
เขาบอกไอคอนไอ้เหี้ย จดไว้นะทุกคน
ไม่ได้เล่น ประเด็นประเด็นคือไม่ได้เล่นด้วยไงไม่ได้เล่นละออย
มันจะคอนเลยเอาไอ
กูไม่ได้เล่นกูไอคอนโคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกรอบกรอบเอากรอบเลยไม่ต้องสูงสูง
ไปออฟมีสอง
ออฟ
ออฟมีสองอัน
ต้องสูงแล้ว
ออฟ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  หรือหรือจะเอากรอบยาโอหรือเอากรอบยาโอ
โคตรเหี้ยเลย
เออ
ยูสโอยูสโอ
กูไม่เล่นกูกินดี
เออถ้าถ้าถ้างั้นเอาออฟเอาออฟ
เฮ้
เอาเออ อันนี้
โยนี่โยนี่
อย่างละอันไงอย่างละอัน
เอา เอออย่างอย่างละอันอย่างละอันเอาเขาเรียกว่าการกระจายความเสี่ยงเลย
จะก่อน
กระจายความเสี่ยงไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ดูซิว่าถ้าถ้าได้ถุงนี่คุ้มเลยนะเนี่ยสุ่มอันเดียวได้ถุงอ่ะ
เออ
อือ
โอ
อุ้ย
้
หือ
ใช้ได้
สวยสวย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปถึงถึงเวลาเปิดถุงแล้ว
โห ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเราชนะ
ผมกินไปแล้วอ่ะ
สาม
ตุ๊กตาเปิด
เดี๋ยวผมไปกิน
สอง
ไปถึงหน้าใครสั่งนะ
โอ้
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 โอ
โอ้โห
้
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
เอ้ย
เอ้
เฮ้ย
เอ้ยหนูหนู
ยเอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้
ถุงขาว
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ยอดีโอ
แมน
โอ้โห
โอ้
โอ้โหโอเคหมด
โอ้โห ได้เลเจนด์มาสองอันแล้ว
เออ
ต่อไป
คือที่ดี
ต่อไปเอามาผสมสามอัน
ยาดีโอ
สิ่งสำคัญคือไอ้เหี้ยนี่กูไม่เอา
โอเคครบแล้วใช่ไหม
ผลสรุปครับผลสรุปของนี้คือ
เราเรามาสรุปให้คนดูเถอะ โอเคผลสรุปของวันนี้นะครับก็เติมไปกี่บาทนะตาจูเนียร์
อืม หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าพันห้าใช่ไหม
อืม
เติมไปพันห้าได้มา
ตีลีอ่ะ
อันนี้อยู่ในช่วงอีเวนต์เติมคูณไหม
อืม
อีเวนต์เติมคูณใช่ไหม
อืม
ก็เราเติมไปพันห้าช่วงอีเวนต์คูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มา แปดพัน กว่า อาร์ พี สุ่มไป
อันนี้เหลือเองนะเนี่ยพันสี่
ใช่เหลือพันสี่ก็เราสุ่มไปประมาณเสียไป เจ็ดพัน อาร์ พี ป่ะโดยประมาณแล้วก็ได้ออฟได้อะไรมาระหว่างสุ่มแล้วสุ่มไปสามห้าครั้งเราก็ได้ เค ดี เอ มา เค ดี เอ ทองมา
จุดประสงค์หลักเลยแหละ
ใช่ก็คือจุดประสงค์หลักก็คือ เค ดี เอ ทองเราได้แล้วแล้วก็ได้ skin อื่นยิบย่อยไปอีกก็ผลสรุปของเราในวันนี้ก็คือคุ้มไหมได้อยู่เนี่ย
แค่แค่ได้ไข่สาวกูว่าก็สุดละ ยิง อันนี้เหมือนแบบของ
ก็สำหรับอีเวนต์นี้ก็ถ้าเกิด
ของกำไร
ถ้าเกิดเติมช่วงอีเวนต์มันจะคุ้มนะเท่าที่ผมคิดนะแต่ถ้าเกิด ไปเติมช่วงอื่นที่ไม่ใช่ช่วงเติมคูณนะก็ หมดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะผมว่าไม่ค่อยคุ้มอะไรถ้าเกิดไปช่วงอื่น แต่ที่เราถ่ายให้ดูมันอยู่ที่โชคของแต่ละคนเนี่ยนะว่า
อือฮึ
จะได้หรือไม่ได้ skin อื่น
อาจจะได้ legend เยอะกว่านี้อีกด้วย
ใช่อาจจะได้ legend เยอะกว่านี้อีกอันนี้อยู่ที่โชคล้วนๆเลยผมบอกเลยคุ้มไม่คุ้มขึ้นจากตัวคุณเองก็ สำหรับวันนี้ จากกันเท่านี้พอมีอีเวนต์หน้าเราจะมาเติมให้ดูกันอีกไปละ
ไอ้เหี้ยพอแล้วไอ้สัตว์
<laughs>